สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
โอ้โห สวัสดีจ้าด้วย
สวัสดีจ้าคุณผู้ชมนะครับ
ตอนนี้น่าจะเห็นป้ายข้างหลังแล้วแหละ
ใช่ครับ
โรงเรียนอะไรครับ
วิชูทิศครับก็อยู่ตรงดินแดงใกล้ๆที่ทำงานเราเองเราจะไปดูเรื่องของฟุตบอลของโรงเรียนนี้กันว่าปีที่แล้วกับปีนี้มันมีความแตกต่างกันยังไงแล้วน้องๆที่เป็นโรนัลโดแล้วก็เป็นแรปเปอร์เนี่ย
แตกต่างกันยังไง ยังอยู่ไหม
ยังอยู่แล้วจะได้ลงเล่นฟุตบอลในรายการนี้ไหม
นะ
เราไปหาน้องๆกันดีกว่ากันไป
ไปเลยครับ
I'm from the Jamaica Chair Kong Nash and shoes 24.
เขานะครับก็บอกว่า ให้คงนั้นนะครับ ยิงให้เยอะๆครับ แล้วก็ขอให้นักเตะทุกคนเต็มที่ที่ได้รับโอกาสครับ
Can you show me your celebration one more time? Okay, ready? 3, 2, 1. สู้ ลองส่องลูกนี้ ยัดมาไม่ผ่าน ยิงอีกหนึ่งทีแล้วเป็นประตูไปเลยครับ โอ้โหไล่ขึ้นมา2-4ครับ
Go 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 แล้วคนเดิมอีกแล้วครับพนัทท้วงทองดีครับ ทำประตูที่2ให้กับตัวเองครับ โอ้ต้องบอกว่าลูก
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโค้ชแนะนำตัวนิดนึงฮะโค้ช
ครับสวัสดีครับผมโค้ชแจ็คครับภูมิลินทร์มุสิกรัตน์ครับเป็นผู้สอนวิชูทิศโรงเรียนกีฬากรุงเทพครับ
นะครับซึ่งโรงเรียนวิชูทิศเนี่ยปีที่แล้วหยุดที่แค่รอบรองชนะเลิศ
ใช่ครับ
คุณอย่าใช้คำว่าแค่คุณตั้ง200กว่าทีมคุณ4ทีมนี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะผมว่านะ
ไปแพ้
แล้วไปแพ้
แพ้ใคร
แพ้แชมป์ครับ นี่
นี่คือแ
ต้องพูดเลยแชมป์
แพ้แชมป์ไม่เป็นไรแพ้แชมป์ไม่เป็นไร
พ้แบบสมศักดิ์ศรีถือว่าสู้ได้สนุกมากในเกมวันนั้น
<laughs> ครับ
วันนี้ครับจิรพงษ์เข้าในจิรพงษ์ซ้ายปั่นลูกนี้มาประตูที่2มาแล้วครับทางด้านภัทรบพิตรครับ
จิรพงษ์พึ่งวีระวงศ์ครับโอ้โหลูกนี้นี่เสียงหน้าหังต้องเข้าครับจังหวะเข้าซ้ายแล้วปั่นโค้งดูครับจังหวะโยกมาซ้ายแล้วพามาด้วยตัวเองแล้วลูกนี้ปั่นโค้งเป็นประตูครับ
คุณภาคอยู่จำได้
ใช่ผมพากอยู่วันนั้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันไม่ได้แค่ฟอร์มการเล่นของโรงเรียนที่โดดเด่น
นะฮะ สนุก ครับ
เรื่องของคอนเทนต์โรงเรียนนี้ก็โดดเด่นไม่แพ้กันโรนัลโดก็อยู่ที่นี่
โรนัลโด ครับผม
รวมถึงล่ามเขาที่เป็นแรปเปอร์ก็อยู่ที่นี่
นะฮะ
แล้วน้องๆชุดนี้ยังอยู่ไหมฮะ
ชุด เจ็ดสีนะครับ
เจ็ดสีครับ
เจ็ดสีก็จะมีบางคนนะครับเพราะว่าแต่ส่วนมากก็ จะจบครับจบในปีการศึกษานี้ครับ
แต่ถ้าถามว่าลงแข่งปีนี้
ครับ
ตัวหลักที่ลงปีที่แล้วหายไปประมาณกี่คน
ตัวหลักเยอะครับส่วนมากก็จะเป็นทั้งทีมจะเป็น
อ๋อ
เกือบม.6 ก็ยัง
คือยกพศอ่ะเอาง่ายใช่ไหมโค้ช
ใช่ครับ
ก็คือม .6 ก็คือม .6 ทั้งหมดที่มาแข่งในฟุตบอลแชมป์กีฬา
จะยกพศไป
Ch7HD
ใช่
ก็ไปยกแผงอันนี้ก็คือจะเป็นชุดใหม่
ชุดใหม่
ที่ขึ้นมา
ครับผม
ก็จะเป็นหน้าใหม่
ก็ จะมีคงนัดนะครับแต่เกิดพศรุ่นน้องแต่เรียนก่อนเกณฑ์ก็จะจบพร้อมไปด้วยกันครับ
อืม
ครับ
แน่นอนนะเพราะโรงเรียนในกรุงเทพต้องยอมรับว่า คือได้คุยกับโค้ชต่างจังหวัด โรงเรียนต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะมีบอลเดินสายก็จะมีบอล7คนเยอะ
ใช่ ครับ
อืม
อย่างโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครเนี่ยหลักๆคือทำ11คนใช่ไหม
ใช่ครับเป็นหลักเลยครับ
11คนแล้วทีเนี้ยถ้าสมมติเราจะเปลี่ยนไปเล่น7คนตอนช่วงกีฬา Ch7HD เนี่ย คือโค้ชมีการวางแผนอะไรไว้ไหมครับว่าปีนี้ว่าจะต้องทำยังไงบ้างเนี่ย
อืม
ก็วางแผนนะครับวางแผนตั้งแต่ตอนนี้แล้วก็เราจะดูช่วงนั้นอีกทีหนึ่งว่าเราจะเตรียมในระยะเวลาเท่าไหร่อาจก็จะมีส่งไปเล่น
อ่า
เกมบ้าง
อ่าไปลงทีมบ้าง
ให้คุ้นชินใช่ลง
โรงเรียน7คน
ใช่ครับให้คุ้นชินกับเกม7คน
อืม
นะครับ
และส่วนใหญ่ที่อาจารย์ส่งไปบอล7คนเนี่ยมันไปในตามต่างจังหวัดหรือว่าก็เล่นในละแวก
ก็ เอาตรงๆคือส่วนมากไม่ได้ส่งครับ
อืม
ก็เน้นการลงทีมลงเกม
เห็นไหม
อืม
นะครับเพราะว่าบอลหลักรายการหลักของเราอ่ะ11คนอ่ะเยอะ
อ่า
เยอะอยู่ครับ
เข้าใจ
เยอะ
นะครับอย่างตอนนี้ได้ลงแข่งขันอะไรไปบ้างครับ
อ่ะแล้ว
ช่วงนี้จะเป็นของรุ่น16ปีก
อ่า
อ่า
ครับรุ่นของโรนัลโด
อ่าโคมาละ
ที่หลังของโจบาระนะครับตอนนี้ครับเข้ารอบ8ทีมแล้ว
อ่าเอาละ อ่า
เข้ารอบ 8ทีมด้วยเข้ารอบลึกด้วย
เออสุดยอด ในการฝึกซ้อมนี่หลักๆเราจะซ้อมยังไงบ้าง
ก็ ช่วงวันจันทร์อย่าง
ครับ
เออ
สนามจะปิดซ่อมบำรุงรดน้ำ
เออ
เราก็จะเป็นเรื่องของฟิตเนส นะครับเรื่องการระบบหายใจ
อืม อ่า
อืม
นะครับก็ทักษะ basic พื้นฐานก็เป็นพื้นสนามหญ้าสนามปูน
สนามปูนไปก่อน
อ๋อเป็นสนามปูน
เป็น รอบนอกของไทยญี่ปุ่นนะครับ ครับแต่ว่าอังคารพุธเรามีวันพฤหัสอีกวันไม่ได้หลังจากนั้นก็เราก็จะได้ใช้สนามหญ้า
อ๋อ ก็เนี่ยเห็นไหมความยากลำบากในการซ้อมคล้ายคุณถ้าไกด์อีกโรงเรียนหนึ่งโรงเรียนเก่าผมวัดสุทธิเขาก็
ตลอดครับ
อ่า
ซ้อมสนามปูนสนามปาเก้อะไรเงี้ย
ไม่
ครับ
เรียกว่าแบบว่าแม้มีอุปสรรคนะแต่ว่าเราก็ผ่านไปได้แล้วก็มีการเตรียมทีมเป็นอย่างดีนะ
อืม
ครับ
ครับผมแล้ว
เออ
ในช่วงเวลาแบบนี้คือพอน้องๆรุ่น18ปีที่จบออกไปเนี่ย
ครับ
กลายเป็นว่าน้องๆรุ่น17ปีจะขึ้นมาโอเคในเมื่อของน้องๆรุ่นนี้จบไปน้องรุ่นใหม่เข้ามามีการคัดเลือกน้องๆจากที่อื่นเข้ามาในทีมบ้างไหมฮะอาจารย์
เออ
ก็ช่วงนี้ก็พยายามสรรหาเขาเรียกว่าคัดสรรเพราะว่าเราช่วงอายุเนี้ยเราไม่ได้เปิดคัด นะครับไม่ได้เปิดคัดแต่ว่าเราอาจจะไปดูตามรายการแต่ละรายการ
อ๋อไม่ได้เปิดคลาส อ๋อแล้วเราก็จะไปดึงเขามาอย่างเงี้ย
ครับแล้วว่ามี คนไหนเด็กคนไหนสนใจที่จะมาลองมาทดสอบเราก็อาจจะให้ลองมาทดสอบดู นะครับ
เออ
ได้ในช่วงเนี้ยนะครับ
แต่ส่วนใหญ่ที่อาจารย์ไปดึงตัวส่วนใหญ่ก็จะเป็นรุ่น15ปี หรือเปล่าหรือว่าจะมีแบบพวกรุ่น 16 ปี17 ปีอะไร
โอ้ยถ้า ไปดึงอย่างนั้นมันอาจจะต้อง16 17ป่ะ
ใช่ครับถ้าอย่างรุ่นเนี่ยเจ็ดสีเนี่ย
ถ้าดึงอย่างนั้นมันจะเป็นหนักแล้วใช่ไหมมันจะเก่งแล้ว
ใช่ครับ เจ็ดสีอย่างเงี้ยเราจะช่วงของ18ปี
อ่า
ก็อาจจะใช้ช่วงของอายุ17 18
อืม
ที่สามารถนำมาใช้
ดึงมาเลยอะเนาะ
ครับก็
อืมเออ
ต้องดูแต่ละรายการคุณภาพเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
แต่ธรรมดาเปิดคัดเนี่ยโค้ชเปิดคัดรุ่นอะไรส่วนใหญ่14ตั้งแต่14ได้ไหม
12ขวบ
12
12เลย
ใช่ครับ
ก็คือหมายถึงว่าเข้ามาเรียนตั้งแต่ม.1เอาไว้ง่ายปั้นปลูกปั้นมาตั้งแต่ม.1ก็ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยเล่นไปเรื่อยๆเลย
ใช่ ใช่ เนี่ยครับแบบชุดเนี้ยครับก็อยู่ตั้งแต่12ขวบ
เออ
ก็จะมีอาจบางคนที่ก็มาสอดแทรกในระหว่างเทอม
อ๋อ
อ๋อ
เลยแบบมีความเป็นทีมมีความเข้าใจกันดีครับเพราะเราคัดมา12ขวบครับ
อืม แล้วสำหรับเรื่องการกินอยู่การใช้ชีวิตของน้องๆเนี่ยอาจารย์ดูแลยังไงบ้างอาจารย์
ครับ ก็โรงเรียนกีฬา ของเราเนี่ยครับของกรุงเทพครับก็จะมีอาหารฟรี3มื้อเลย
อืม สามมื้อ
3 มื้อนะครับแล้วก็
เออ
มีโรงอาหาร
อืม
สามารถขึ้นไปกินนะครับตามเวลานะครับแล้วก็ถ้ามาเรียนที่วิชูทิศนี้โรงอาหารเราก็จะมาให้กินที่นี่มาทานที่นี่ช่วงเย็นก็ทานที่
อืม อืม อืม
หอพักเรา
อ๋อไปกินที่หอพัก
ครับ ใช่ครับ
แล้วเข้านอนอ่ะเป็นไง
เข้านอน วันธรรมดาผมจะเก็บโทรศัพท์ สามทุ่มครึ่ง
อ่า
จะเก็บทุกวันครับเสาร์อาทิตย์ก็จะยืดไปหน่อยเป็น 4 ทุ่ม
เอาแล้วถ้าสมมติมีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอ่ะ
นะครับ
อาจารย์ทำไงอ่ะน้องๆอยากดูอะไรเงี้ยสมมติเราเอาง่ายๆลิเวอร์พูลแต่ลิเวอร์พูลไม่ต้องพูดถึงลิเวอร์พูลเขาเตะทุ่มครึ่ง
จานแอบดูเอง จานดูคนเดียว โอ้ย เออ
มันยังไงได้ดูอยู่แล้ว
แมนยู
แต่พวกแมนยู
เชลซีอย่างเงี้ย
พวก เชลซีอย่างเงี้ยอาจารย์
มันจะเตะดึก
ถ้าน้องๆอยากดูทำไงอ่ะ
อันนี้ก็ต้องรอลุ้นผลตอนเช้าเลย
รู้ผลอย่างเดียวเลยโอ้โห
ลุ้นผลอย่างเดียว
นะ
เพราะว่า ผมว่าให้การพักผ่อนสำคัญ
อ่
คุณมี
นะครับ
า
หน้าที่เรียนหนูเอ้ยแล้วก็
การ
ไม่
เล่นกีฬามันต้องพักผ่อน
ไม่ใช่แต่บอลมันเตะวันเสาร์อาทิตย์ไง
ใช่ใช่
คุณก็ไปดูไฮไลท์ย้อนหลังเอา YouTube เออนะเอ้า
โอเคเข้าใจ
ไหนๆคุยกับโค้ชแล้ว
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปคุยกับน้องๆบ้าง
ครับ
ใช่
นะว่าน้องๆเนี่ยเขาใช้ชีวิตกันยังไงกินอยู่กันยังไงแล้วคิดว่าในฟุตบอลปีนี้ที่เราจะจัดขึ้นในช่วงปลายปีเนี่ย
เออ เออ
น้องเตรียมตัวยังไงบ้างเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปคุยกันครับ
ครับ ครับ
กวินดูวอล ดูฟรีคิกครับของเจ้าบอสครับ สั่งกำแพงครับ3คนแล้วครับนั่นแหละครับ ลองส่องลูกนี้ยัดมาไม่ผ่านยิงอีกหนึ่งทีแล้วเป็นประตูไปเลยครับโอ้โหไล่ขึ้นมา2-4ครับ
แล้วคนเดิมอีกแล้วครับผมนัทท้วมทองดีครับ ทำประตูที่2ให้กับตัวเองครับ โอ้ต้องบอกว่าลูกยิงของคมนัทนี่
เอาครับกลับมาพูดคุยกับน้องๆของวิชูทิศกันบ้างซึ่งเราก็เห็นหน้าค่าตากันตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ
คุณหน้ามากเลยเพราะว่าภาคแต่วิชูทิศจำได้เลยอะ
คุณหน้า ใช่ก็เป็นเราสองคนที่ภาคน้องนะครับ
<laughs>
ขอต้อนรับน้องๆนักฟุตบอลจากโรงเรียนวิชูทิศครับ
สวัสดีครับ
เอาถามความรู้สึกหน่อยปีที่แล้ว ที่เราไปลงเล่น เป็นไงบ้างครับความรู้สึกคงนัดก่อนเลยเราเป็นดาวซัลโวของทีมด้วย
อืม
จริงๆก็ตอนแรกๆแบบเตะไปนัดแรกอะไรเนี่ยครับฟอร์มพวกผมไม่ค่อยดีก็แบบยังไม่ได้แบบคาดหวังอะไรขนาดนั้นครับ
อืม
แล้วก็พอแบบ ผ่านไปรอบเรื่อยๆครับรู้สึกว่าแบบทีมอะไรดีขึ้นก็ พยายามแบบทำณตอนนั้นให้ดีที่สุดครับ
อืมอืม
เหมือนตอนแรกก็ไม่คาดหวังเนาะก็คือแบบว่าเหมือนว่ามาเข้าร่วมแล้วแต่พอเราเห็นว่าเราเล่นได้เราสู้ได้เราก็เลยสู้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออนะ
แล้วตอนนั้นเราคาดหวังไหมว่าเราจะไปถึงรอบรองชนะเลิศ
ก็ ในระดับหนึ่งครับแต่ว่าอย่างที่เพื่อนบอกว่าแบบ ทีมด้วยสภาพทีมด้วยอะไรด้วยก็ต้องปรับจูนกันเยอะนิดนึงครับ
ตอนนั้นเราคิดไหมว่า เราจะไปถึงรอบรองชนะเลิศ
ก็ไม่ได้คิดว่าจะไปลึกขนาดนั้นครับ
อืม
แต่ด้วย เชื่อมั่นในเพื่อนร่วมทีมครับ
อืม
ก็ช่วยกันเต็มที่ครับก็เลยเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศได้
อืม
ตอบดีมากเออเชื่อมั่นในเพื่อนร่วมทีมด้วย
ครับผม แล้วปีนี้ พวกเรายังได้เล่นอยู่ไหม
สี่คนไม่ได้เล่นแล้วครับจบไปหมดแล้ว
ก็คือจบแล้ว
เออนะฮะ
นี่คือน้องๆที่ผ่านฟุตบอลแชมป์กีฬา 7HD ปีที่แล้วนะครับแล้วน้องๆที่ขึ้นมาเราได้มีการพูดคุยอะไรกับน้องๆไหมว่าเฮ้ยปีนี้ เราตั้งความคาดหวังไว้มากน้อยแค่ไหนอ่ะเราก่อน
อ่ะ
ก็ปีนี้ผมก็อยากให้น้องๆแบบ ได้แชมป์บ้างครับ
อืม
จะได้เป็น ชื่อเสียงให้โรงเรียนแล้วก็ชื่อเสียงให้ตัวเองครับในบอลในอนาคตต่อไปครับ
แล้วเราได้มีการพูดคุยกับน้องบ้างยัง
ก็มีบ้างครับก็อยากให้น้องทำเต็มที่ทุกคนครับ
อืม ทาง
อ่ะฝั่งนี้บ้าง เราได้มีการแบบ เอาประสบการณ์การเล่นบอล7คนของช่อง7เนี่ยไปบอกน้องไหมว่าเออวิธีการเล่นน่ะมันเล่นยังไงมันไม่เหมือนกับบอล11คนยังไงอะไรอย่างเงี้ยได้ไปพูดคุยกับน้องไหม
อืม
ได้พูดคุยอยู่พี่ครับ
พูดคุยพูดว่า
ก็ บอล บอล7 คนเป็นบอลสนามเลยครับต้องออกบอลไวๆครับ
ต้องออกบอลไวๆ แล้วก็รีบยิงด้วยนะใช่ไหม
ครับ
เออนะฮะ
ต้องไหวพริบต้องดี
เออเหมือนไม่มีเอาแล้วเราคงนางคงนั้นอ่ะเราเนื่องจากเราเป็นดาวซันโวด้วย
อืม
วิธีการยิงบอล7คนกับบอล11คนเนี่ย มันแตกต่างมากน้อยขนาดไหน
ก็แตกต่างเยอะครับ7 คนเป็นแบบ เวลาแบบหันเข้ายิงประตูได้มีจังหวะต้องยิงครับแต่ส่วนใหญ่เล่นบอล11มันมีผู้เล่นหลายคนต้องหาพื้นที่ยิงให้ดีครับ ต่างจากบอล7 คนที่แบบมีพื้นที่แล้วแบบประตูมันใหญ่ก็ต้องยิงครับ
ก็คือ7 คนเนี่ยคือมีโอกาสใส่เลยใส่ได้ใส่
ใช่ครับ ใช่
อืม
แล้วคุยกับน้องไหมพูดคุยกับน้องไหมเรื่องเนี้ย
ก็มีคุยบ้างครับก็แบบบอกให้ทำเต็มที่ครับแบบสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนให้ได้ครับ
อืมอ่ะแล้วถามอนาคตของน้องๆหน่อยแล้วกันเพราะว่าปีนี้มันเป็นปีที่น้องจบแล้วน้องไม่ได้เล่นแล้ว ปีหน้า ไม่ต้องปีนี้สิน้องมี ที่ที่ไหนที่เราทาบทามไปหรือยัง
เออ
อ่ะของน้าก่อน
จริงๆก็มี ทีมของจามจุฬาครับที่จุฬา
อ๋อจุฬา
อ๋อจุฬาด้วยเหรอ
จุฬาทาบทามไป
จามจุรียูไนเต็ด โอ้ไงฮะ
ก็เล่นในนามของจุฬาเลย นะครับ
ใช่
จะเอาไหมจะเอาไหม
ก็
อันนี้ตกลงไปยัง
ตกลงแล้วครับ
ตกลงไปแล้ว
ตกลงแล้ว
เพราะว่ายกเลิกสัญญากับ BG แล้วครับ
ยกเลิกสัญญากับบีจีเลย
อ๋อ คือตอนแรกบีจีทาบทามไปก่อน
ตอนแรกผมอยู่เซ็นสัญญาอยู่
ตอนแรกเล่นอยู่บีจีอยู่แล้ว
BG ครับ
อ๋อเซ็นสัญญาอยู่บีจีก่อนแต่ตอนนี้ก็คือยกเลิกสัญญาแล้วก็ไปอยู่กับจุฬา
ใช่ ใช่
จามจุรียูไนเต็ด
แล้วก็คือได้ทุนด้วยได้ทุนเรียนด้วย
ใช่
ก็คือ
แล้วก็เล่นเล่นไปด้วย
ใช่คือข้อดีของจามจุรียูไนเต็ดก็คือเรียนไปด้วยนะครับเล่นกีฬาไปด้วย
อืม
เออ
ใจเอาใจเราอยากไปไหน
ของผมส่วนตัว เรียนได้หมดเพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยตั้งใจเรียนเท่าไหร่
ปาโต็
แล้วก เล่นกีฬาเนี่ยครับเล่นฟุตบอล อยากไปทางฟุตบอลมากกว่า
นี่เราอุตส่าห์จะมาช่วยให้เราโปรโมทว่ายังไม่มีที่เรียนนะเผื่อแบบใครมาขอทุนเราพูดบอกไม่ตั้งใจเรียนแล้วมันจะได้ไหมเนี่ยโอ้พอคุณ
เออ เอา ถัดมาเลยถัดมาเลย
อ่ะคนต่อมา มามินแจเรา
ครับ
เป้าหมายของเราคืออะไร
ก็อยากมีมหาลัยแล้วก็ บอลมหาลัยครับแล้วก็สโมสรอาชีพครับ
สโมสรอาชีพ
ครับผม
อ่ะตอนนี้ถ้าบอกว่าถ้าเราอยากจะเลือกอยากจะเรียน ในอนาคตตอนนี้เราอยากจะไปที่ไหน
น่าจะมหาวิทยาลัยม.ปทุมครับ
ม.ปทุมทำไมถึงเราอยากไปที่นั่นอ่ะ
เพราะว่ามีไทยลีก3ด้วยครับแล้วก็เล่นกีฬามหาลัยด้วยครับ
อ๋อก็คือเราจะได้เล่นกีฬาในนามของมหาลัยแล้วเราสามารถลงไปเล่นในไทยลีก3ได้เพื่อเก็บประสบการณ์อนาคตของเราล่ะครับ
ครับ
อนาคต
อยากทำอะไรอยากจะไปไหน
อยากมีทีสามเล่นสักทีมครับ
อยากเล่นเกมครับ
อยากมีเลยนะ
หยอก
อยากมีอะไรนะ
อยากมีทีสามเล่นสักทีมครับแล้วก็หา มหาลัยใกล้ๆแถวนั้นเรียนครับ
อ๋อก็มีทีมสามเล่นสักทีมหนึ่งนะครับแล้วก็มหาลัยใกล้ๆ เรียนใกล้ๆแล้วก็เล่นทีสาม
แต่ส่วนใหญ่ก็เหมือนว่าจุดเริ่มต้นของน้องๆทุกคนมันก็จะต้องสตาร์ทที่จาก ไทยลีก3ก่อนอยากจะไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก่อนที่จะขึ้นไปเล่นไทยลีก1ถูกไหม
ใช่ครับ หลายๆโรงเรียนก็ คือเล่นแล้วอ่ะไทยลีกสามอ่ะอย่าง
อืม
อัสสัมธนอย่างเงี้ยเขาก็
อ่า
ถ้าเราไม่ได้เล่นนักเรียนเราก็ไม่เล่นไทยลีกสาม
อืม
นะฮะก็จะเป็นอย่างนั้นไป
อ่า
อ่า
แล้วพี่อยากถามนิดนึงตอนเนี้ย ในโรงเรียนเรามันมีน้องคนหนึ่งที่กำลังเป็นกระแสโด่งดังมากๆไอ้คริสเตียโนโรนัลโดเนี่ย เออตอนนี้เราได้ดูฟอร์มน้องบ้างไหมว่าแบบน้องผลงานเป็นไงบ้าง อ่ะคงนัดหน่อย
จริงๆก็ติดตามตลอดครับรุ่นน้องเห็นช่วงนี้แข่งกรมพละก็รู้สึกว่าแบบ ความเป็นทีมเล่นเป็นทีมดีขึ้นเยอะครับ
อืมแล้วคิดว่าน้องๆชุดที่จะขึ้นมาต่อยอดจากเราเนี่ย คาดหวังไว้ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนในฟุตบอลเจ็ดสี
ผมว่าที่ผม ดูมาครับ รุ่นน้องหลายคนก็มีฝีมือที่ดีครับก็ผมหวังว่า ปีหน้าปีนี้แข่งบอลเจ็ดสีก็น่าจะทำผลงานได้ดีครับ
อืม
จะไปเชียร์ไหม
ถ้ามีโอกาสก็จะไปครับ
เออเชียร์นะแล้วก็ทักทายกันมานะใน Facebook นะไลฟ์เวลานั่นพี่ได้พูดโอ้โหเนี่ย
เออ เออ
top scorer ครั้งที่แล้วมาให้กำลังใจน้องๆ
แต่ใครที่ตามหาคงนัด ไม่อยู่แล้วนะ เขา
จามจุรีเรเตสนะไปตามเชียร์ก็ได้
ก็จะไปติดตามที่จามจุรียูไนเต็ดนะครับอ่ะเดี๋ยว ช่วงหน้าเราจะมีมินิเกมมาให้น้องๆเล่นกันแต่จะเป็นเกมอะไรนั้นรอติดตามกันครับ
เออ
Sport Challenge ครับเราจะมีมินิเกมมาให้น้องๆเล่นกัน
เออ
ทดสอบความแม่นยำของ
แม่นยำยังไง
โดยการที่เราจะมีลูกบอลตั้งอยู่ตรงนี้ตรงกลางตรงนี้และน้องอยู่ตรงนู้นไกลๆเตะให้โดนลูกบอลใครโดนลูกบอล
เออ
ก็ชนะไปเลยแต่
สมมติว่า
ถ้ามีคนเตะโดนมากกว่า1คนเราก็จะทำการยิง
ครับ
sudden death จนหาผู้ชนะแค่คนเดียว
จัดไป พร้อมไหมครับทุกคน โอ้ยเสียงมันโอ้ยโอ้ยอ่อย
พร้อมนะ เสียง
พร้อมไหมครับทุกคน
อ้าวพร้อมแล้วเราไปเริ่มเกมกันเลย
เอา
เอาครับการแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับ คนแรกใครเอ่ย
ชื่ออะไร
วาซาน
บางซาน
บังซาน
บางซานพร้อมยัง
พร้อมแล้วเริ่มเลย ครับจังหวะบังซานเลงแล้ว ยิงมาลูกนี้โอ้โหไม่มีความใกล้เคียง
ครับ
ไม่มีความใกล้เคียงเลยครับ คนที่สองครับ
ปั่นโค้งๆซะด้วย
คนที่สองใครครับเข็มนะพร้อมนะพร้อมแล้วเตะได้ครับ จังหวะนี้เข็มยิงเน้นๆแล้วเรียบร้อย เอาว่ะเอาว่ะ
เอาว่ะสุดติ่งกระดิ่งแมว
เข็มเข้ารอบไปรอก่อนครับถ้าที่เหลือไม่มีใครยิงโดนเข็มชนะไปเลยน้องเกอร์พร้อมนะ ยิงได้ครับ
เขากระซิบกันว่าของแท้ครับแท้ไม่แท้
โอ้ย
ของแท้
จัง
โอ้โหของแท้
ต้องบอกจะว่าจังหวะที่เขา จะวิ่งมาเนี่ย บอลมันไหล
อ๋อมันไหล
บอลมันไหลมา นะครับ
ไม่ปิดจังหวะไปหน่อย
ถูกต้องคนต่อมาใครครับ กล้อง กล้องพร้อมไหมพร้อมแล้วเตะเลย จังหวะนี้กล้องยิงมาเน้นๆโอ้โหเฉียวไป
นู่น
โอ้ยล้นไปไกลครับตอนนี้เข็มยังยืนแท่นคนเดียวอยู่นะ
คนสุดท้ายแล้ว
คนสุดท้ายชื่ออะไร
ใครครับ
แม็ก
อย่ายอมแม็ก
ถ้าแม็กยิงโดน sudden death เจอกับเข็มแต่ถ้าแม็กไม่โดนเข็มชนะทันทีพร้อมยัง พร้อมแล้วเข็มมา จังหวะนี้เน้นแล้วก็เรียบร้อย
โอ้โห
จบเร็วเชียวด้วย
นะครับผู้ชนะคือ
เข็มครับโอ้ เดี๋ยวเราไปมอบของรางวัลกันดีกว่า ไปไหนครับ เราก็ได้ผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอ้าเราทำไมเราเป็นคนเดียวที่สามารถเตะโดนนะคนอื่นเตะไม่โดนเลยเพราะอะไร
น่าจะฟลุกครับ
น่าจะฟลุก
ใช่เพราะเพื่อนคนอื่นก็น่าจะเตะไม่โดนเหมือนกันไม่มีใครเตะโดนเลย
มีเราไม่คิดว่าเราเก่งด้วยฝีมือไม่มีเหรอ
ก็ มีนิดนึงครับ
ลองขิงเพื่อนหน่อยดิ
เป้าหมายเพื่อน
นะครับ
ในเวลา
เราก็มีของรางวัลมาให้
ของรางวัล
ให้น้องเข็มนะครับนั่นก็คือเสื้อของ Ch7HD ครับมอบให้น้องไปเลยนะครับ
ตบมือ
อ่ะเดี๋ยวมาถามอาจารย์หน่อยมีอะไรจะมาฝากน้องๆ กันบ้างว่าจะติดตามน้องๆได้ที่ไหนโปรแกรมการแข่งขันของฟุตบอลโรงเรียนวิชูทิศติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
โอเคครับ ฝากติดตาม ทีมฟุตบอล
ครับ
วิชูทิศ แล้วก็อีกชื่อนึงก็โรงเรียนกีฬากรุงเทพนะครับที่ทักเพจหลักก็คือจะเป็นโรงเรียนกีฬากรุงเทพครับก็เพจเฉพาะฟุตบอลก็เป็นชมรมผู้ปกครองฟุตบอลกีฬากรุงเทพครับผม
นะครับก็ไปสามารถติดตามโปรแกรมการแข่งขันของน้องๆรวมถึงภาพน้องๆที่เขาแบบบางทีผู้ปกครองก็ชอบถ่ายมาแล้วก็เอามาลงให้ นะครับหรือว่าใครอยากไปเชียร์น้องที่ขอบสนามก็ไปเชียร์กันได้นะครับอ่ะสำหรับวันนี้ต้นพี่นัทและก็น้องๆนักกีฬาฟุตบอลของโรงเรียนวิชูทิศ ลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในวันอังคารหน้ากับรายการ SPORTS LIFE ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เย้
ช่อง 7HD TV เพื่อคุณ